นาวกาบ,นบันนีบรรดามานุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลเป็นบุญเป็นกุศลเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นผู้ที่ได้พัฒนาตัวพัฒนาตนประกอบคุณงามความดีอันเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับคนที่ได้ผ่านการพัฒนา ของคนได้สะสมบุญบาร,รมีมาถือเป็นยิ่งเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับบรรดา <c oughs> ผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกได้บรรลุในสิ่งที่สูงสุดคือพระนิพพานบัดน,นี้ด้วยเราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้มีประสบการณ์มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตให้เป็นพวกให้เป็นผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจว่าโลกในนี้ไม่ได้มีแต่โลกของมนุษย์ ที่เห็นหน้าเห็นตาสัมผัสกันได้ยังมีเรื่องของโรควิญญาณที่เป็นผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายดังที่พระพุทธเจ้าได้ตัดดิสอนได้อธิบายว่าทั้งหมดนั้นมีร่วม <c oughs> <c oughs> เกิดร่วมแก่เริ่มเจ็บเริ่มตายรวมกระทั้งถึงอยู่ในวัฏสงสารมีทั้งหมด31ภูมิและใน31ภูมินี้ ก็เป็นสารสิบเอ็ดภูมิที่เราทั้งหลายยังต้องอยู่ถูกกักถูกขังถูกเป็นผู้บงถูกบงการให้ต้องอยู่ในภพภูมิต่างๆซึ่งก็มีฐานะที่แยก <c oughs> ย,ย้ายและมีฐานะที่แตกต่างกันด้วยความทุกความทรมานความสุขและความสบายบัดน,นี้ด้วยการที่ได้เกี่ยวข้องกับพิธ,ธีกรรมต่างๆการที่ได้มีประสบการณ์ต่างๆ แต่ทิงแล้วก็คือได้การ <c oughs> ได้เรียนรู้เรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดๆไม่ว่าจะอยู่กับสถานกาการใดๆก็ตามมนุษย์และดวงวิญญาณสัว์ทั้งหลายเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบกตโอการกระทําของตนเองที่ได้กระทํามา หากผู้ใดก็ตามไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการบำเพ็ญเพียรชะตาชีวิตก็จะต้องหวนกลับไปรับผิดชอบทำหน้าที่ที่จะต้องเกี่ยวกับการเข <c oughs> <c oughs> ็น์ฆ่าจะต้องเกี่ยวกับการที่จะปกปักรักษาจะเป็นอาชีพที่ถูกบังคับ ให้จะต้องต่อสู้ให้จะต้องเป็นผู้ป้องกันให้เป็นผู้ที่จะกำจัดเมื่อได้เกิดขึ้นแล้วก็จึงเป็นสถานะแห่งเวรแห่งกรรมไม่ว่าเจตนาไม่เจตนาถ้าจะว่าไปแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ <c oughs> ต้องรับผิดชอบบัดนี้เราก็ได้รู้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ถูกกักขังในวัะสงสารพบชาติที่ได้เกิดมามา,มากมายมหาศาล และเป็นผู้ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ััรนี้ชาตินี้ก็จึงเป็นผู้ที่มีโชคมีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียรที่จะได้พัฒนาตนให้ไปสู่การพ้นจากสถานะแห่งความยากลำบากด้วยพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง <c oughs> ที่ต้องอยู่ในฐานะหน้าที่ในฐานะอาชีพสิ่งแวดล้อมและรวมไปนถึงพฤติกรรมใดๆก็ตามเขาเกิดจากการกระทําของเราในอดีตที่ส่งผลให้เราจะต้องมีวิบากกรรมที่ไปเกี่ยวข้องเราก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องระมัดระวังการกระทําใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะเป็นเครื่องบ่งบอกจะเลือกจะคัดจะสรรได้ตัวเองนั้น <c oughs> ก็อาจจะได้เป็นบางครั้งบางคราวแต่ด้วยชะตาชีวิตด้วยวิบากกรรมจะโดนบันดาลให้คนที่เกี่ยวข้องที่มีพฤติกรรมนั้นจะต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมและใน <c oughs> วงโครจรเดิมนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับรู้บัดนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาตนเองสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องระมัดระวงังก็คือเรื่องโครงการสร้างเวทสร้างกรรมอันเกิดจากกายวาจาและใจเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้ปีผูด ให้เป็นผู้ที่มีโอกาสเลือกก็จงเลือกทำแต่คุณงามความดีและเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีรวมถึงถึงคิดในสิ่งที่ดีปัณนีหลายคนก็จมปักอยู่กับเรื่องในอดีตที่มีแต่ความทุกข์อดีตที่มีแต่ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องของการบันทอนเป็นเรื่องของการจองจำคนเ <c oughs> พราะเมื่อเราทั้งหลาย ได้มีอุปนิสัยแห่งการที่ระลึกถึงคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มีความทุกข์จะถูกอำนาจแห่งอกุศลอำนาจแห่งอวิชชาครอบงทำทําให้มองไม่เห็นจริงต่างๆทําให้ไม่สามารถเปิดใจกว้างที่จะรับพระธรรมอันสูงสุดได้ก็จึงเป็นผู้อยู่ในสถานะที่ถูกสะกดไว้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของปัญญาญาณ เราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังต้องฝึกต้องเตรียมตนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่จะต้องเป็นผู้ฝึกฝนตนเองเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมาในอดีตที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ทําให้เกิดความทุกข์อย่าได้ใช้เวลาหมุกมุ่นอย่าได้ใช้เวลาคุ้นคิดอย่าได้ใช้เวลาที่จะไต่ตองลงกันทั้งถึงตัดพาะต่อว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะเราได้กระทํามาในอดีตแล้ว มี <c oughs> อานิสงส์มีผลที่จะสรงต่อเนื่องมาหากเหล่านั้นได้เป็นผู้เปลี่ยนจากความคิดที่ทุกทรมานเปลี่ยนจากความคิดที่มีแต่ความเจ็บช้ำน้ําใจเปลี่ยนมาเป็นความเมตตาเป,เป็นเป็นความสุขเปลี่ยนไปความเพิดเพลินเป็นเรื่องของการเบิกบานในจิตใจถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ติด,ตดอยู่ในอดีตนั้นจมูกมุ่นแต่เรื่องที่ผ่านมาจะไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันให้เกิดความลาบลื่นให้เกิดความผาสุกแล้วก็ให้เกิดเป็นสติเป็นปัญญาเกิดความเป็นบุญเป็นกุศลได้เพราะนั้นปัจจุบันนั้นถูกรบกวนด้วยเรื่องราวในอดีตหลายคนนั้นไม่สามารถตัดเรื่องราวในอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นความโกรธอะไรอวร์หรือความทุกข์หรือความ <c oughs> เจ็บช้ำน้ำใจใดๆก็ตามเราจะต้องตัดออกให้สิ้นไปจากใจเรา จะต้องเป็นผู้รู้ตามพระธรรมคำสั่งสอนว่ามนุษย์นั้นได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในทุกวินาทีเรื่องทางใดๆก็ตามหากเราทำปัจจุบันให้ได้เป็นผลอันดีเราก็จะได้เสพอารมณ์ที่เป็นสุขติอารมณ์ที่เป็นเรื่องของกุศลก็จะทำให้ทั้งปัจจุบันไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศลอนาคตก็จะได้รับแห่งบุญแห่งกุศลแต่ถ้าเราทั้งหลายมีความเครียดมีความวิตกมีความกังวลคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิม เดิมซ้ำๆก็เท่ากับว่าเราเติมความทุกข์ให้กิดตัวเองกําลังสะกดจิตตัวเองกําลังทําให้ตัวเองนั้นมีแต่อกุศลมีแต่บาปเข้าสู่ตัวอันนี้ก็เป็นเหตุของความวิตกกังวลเป็นความเครียดในที่สุดก็ส่งผลทั้งร่างกายที่ไม่สามารถที่จะเป็นคนปกติได้จะต้องเป็นคน พิกลพิการไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นโรคความดันความเครียดในเรื่องของนอนไม่หลับเรื่องของความ,วามปวดหัวปวดตัวนั่นก็เกิดจากความคิดความเครียดที่มนุษย์ทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุทําให้เราป่วยแท้ที่จริงแล้วถ้าเราเป็นผู้มีใจอันพงสายเบิกบานเป็นผู้รู้ปัจจุบันและไม่ยึดไม่ติดเราก็จะกลายเป็นผู้ปล่อยให้ร่างกายทำงานตามปกติเมื่อร่างกาย เมื่อร่างกายทำงานตามปกติก็จะมีทั้งการบำรุงและการซ่อมแซมแต่ถ้าร่างกายนั้นผิดปกติก็จะมีแต่การสั่งสารพิษทำให้เกิดความตึงเครียดหลายคนที่ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวปวดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะว่าร่างกายไม่ได้อยู่ในฐานะแห่งธรรมชาติรวมมาทั้งถึงยังได้สั่ง ให้ปบรรดาสารพิษทั้งหลายในตัวได้ส่งผลออกมาก็าจึงเป็นที่มาของความทุกข์ยากลําบากของความทรมานบุคคลที่มีใจผ่องใสเบิกบานเป็นผู้ที่ไม่มีความเครียดไม่มีความกังวลไม่มีความวิตกบุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยมีความทุกข์ทรมานและในทาง ทางทางทาแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่สร้างบาปสร้างกรรมการสร้างบาปสร้างกรรมหลายคนก็คิดว่าต้องสร้างกับคนอื่นแท้ที่จริงแล้วเราก็เป็นสัตว์โลกเหมือนกันเราก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเวียนว่ายตายเกิดเราทําให้คนอื่นเขาทุกข์ทรมานเราทําให้คนอื่นเขามีความอึดอัดขับแค้นมีความ เจ็บช้ำน้ำใจลงมเรื่องถึงมีความวิตกกังวลทําให้เขาทุกข์ทำให้เขาทรมานทําให้เขาวิตกทําให้เขามีแต่ความเล่าร้อนในจิตใจนั่นก็เป็นบาปเป็นกรรมที่เราจะต้องได้รับแต่ถ้าเราวนกลับมาทาร้ายทําลายตัวเองเราก็คือเป็นผู้กระทําบาปเป็นผู้ทําให้ตัวเองนั้นมีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้รู้ไว้เสมอว่าเราก็เป็นสัตว์โลกอยู่ตัว ยู่คนนึงเราก็จึงต้องเป็นผู้ทำใจให้เป็นกลางอย่าได้คิดแต่เรื่องทุกข์ทรมานใส่ตัวอย่าเอาเรื่องของความผิดหวังเรื่องของความเสียใจรวมไทั่งเรื่องของความโกรธแค้นทำให้อารมณ์ของเรานั้นเป็นอารมณ์แห่งกิเลสอารมณ์แห่งอกุศลจะนำไปสู่การปิดกัน้นปัญญาปิดกั้นความรู้ความสามารถรวมทั้่งถึงจิตใจที่จะต้องการ <c oughs> <c oughs> บุญกุศลเพื่อจะพัฒนาให้เกิดสติ <c oughs> เกิดปัญญามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อมีความทุกข์แล้วจะไม่มีแรงบันดาลใจจะไม่มีแรงขับเคลื่อนที่จะทําคุณงามความดีไม่มีอุปนิสยัยรวมกันถึงไม่มีกำลังใจที่อยากจะทำในสิ่งที่ดีงามมนุษย์ก็จึงกลายเป็นผู้ปิดโอกาสตัวเองไม่ได้มี ใครที่จะมาผลักดันให้เรานั้นทําอะไรได้ตัวเองก็ไม่มีแรงผลักดันก็จึงไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์สําหรับการมาเกิดบนโลกใบนี้ดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้หาเหตุเราจึงเป็นผู้หา <c oughs> สิ่งที่ทําให้ไม่สามารถเกิดความผาสุกในจิตใจได้มีตามคําสอนของพระพุทธเจ้าให้เรานั้นระลึกถึงบุญระลึกถึงกุศลแม้ใน แน่ในกรรมฐานที่เรียกว่าเจริญ <c oughs> เจริญสติเรียกว่าการที่เราได้ทําบุญจาคะการที่ได้ทําบุญทํากุศลได้ทําคุณงามความดีศีลที่ได้ทํารวมเรืทังถึงกุศลใดๆที่ได้ทํานั้นเอากลับมาคิดเอากลับมาพิจารณาและลึกถึงฐานที่ได้ทําไปรวมกระทั่งถึงร่วมอนุโมทนายินดีกับคนหลังหลายทั้งปวงที่ได้ทําคุณงามความดีทํากุศล เราก็จะได้เป็นผู้ทําให้เกิดความผา่องใสจิตใจเบิกบานเป็นผู้อยากจะทําคุณงามความดีและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้มีเลี่ยวมีแรงมีแรงบันดาลใจมีความรู้สึกแห่งความอยากที่จะทําในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการมาเกิดนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใดไม่เคยคิดอยากจะทําประโยชน์ให้กับตนเองประโยชน์ให้กับคนอื่นบุญ <c oughs> ก็แสดงว่าเป็นผู้ที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจกิเลสปีศาจไดมาเราก็จะต้องเป็นผู้ อยู่ในสังคมของการที่เขาพัฒนาอยู่ในสังคมของการที่เขาทําคุณงามความดีอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่การสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นไปเพื่อชักเป็นไปเพื่อดึงเป็นไปเพื่อทําให้เรานั้นได้ขับเคลื่อนไปกับบรรดาหมู่คณะหากเรานั้นไม่ได้มีอุปนิสัยไม่มีความสามารถที่จะยกตัวเองขึ้นไม่สามารถที่จะทําให้ตัวเองมีกําลังวังชาได้ก็จะต้องเป็นผู้อาศัยสถา,านาการณ์สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่าง บางแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่า <c oughs> บุญกุศลที่ทำไปนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องไปทุกข์ยากลำบากทรมานเราได้ไปเกี่ยวข้องกับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงซึ่งถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วหากว่าเราต้องเป็นหนึ่งในการที่ถูกกักขังในการที่ถูกจองจำในการที่ถูกทำให้เจ็บปวดทุกทรมานไม่สามารถที่จะบอกกล่าวกับใครได้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หิวกระหายเป็นเวลายาวนานเจ็บปวดเป็นเวลา แสนสะเจ็บปวดแสนสาหัสเป็นเวลายาวนานไม่มีใครรักษาไม่มีใครเยียวยามีแต่ความมืดบอดมีแต่สิ่งที่ทําให้เกิดความวิตกกังวลทุกข์ยากลําบากทรมานไม่มีกําหนดเวลาที่แน่นอนนั่นก็คือความทุกข์ความทรมานเหมือนเขาจับเราไปขังในห้องใดห้องหนึ่งอาหารก็ไม่ให้น้ําก็ไม่ให้ไม่ให้เห็นแสงเดือนแสงแตะวันไม่ได้เห็น ผู้คนไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตตามอิสระบุญกุศลก็ไม่มีโอกาสได้ทั้งไม่มีความสามารถที่จะพิจารณาถึงธรรมะก็ถือว่าเป็นการ ทำร้ายให้เกิดความมืดบอดทำทรมานให้เกิดความเกิดขึ้นและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในฐานะที่ทุกข์ยากลําบากไม่ได้มีธรรมะไม่มีใครที่จะสามารถที่จะไปปลดเปื้องไม่มีใครที่จะไปแบ่งปันเพราะเราทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่ามีความเป็นไปได้หรือและมีความจริงหรือและจะได้ประโยชน์หรือและจะได้ผลหรือนั่นก็คือวิบากกรรมของดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเราก็จึงได้เห็นว่าหากถ้าเราเป็นผู้ ที่ถูกกักขังในขณะที่มีชีวิตอยู่ถูกทรมานทําให้หิวทําให้กระหายทําให้มืดบอดทําให้หนาวร้อนทําให้เป็นผู้เจ็บปวดรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่หมด <c oughs> เลียวหมดแรงทั้งร่างกายและจิตใจ <c oughs> ก็จะเป็นการทรมานและยิ่งไม่มีกําหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอนว่าเราจะได้ถูก ปลดปล่อยให้พ้นพันธนาการให้พ้นจากการถูกลงโทษนั้นก็ยิ่งเป็นความทรมานอันแสนสาหาัสแบบน,นี้เราก็จะได้รู้ว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในขณะที่มีชีวิตอยู่ต้องลำมัดระวังในการดําเนินชีวิตวันหนึ่งวันใดผิดพลาดไปก็จะต้องใช้เวรใช้กรรมใช้เวรใช้กรรมเราก็ไม่ได้ อยู่กันในระยะสั้นใช้เวรใช้กรรมก็อยู่กันเป็นเวลายาวนานเป็นพันปีเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีเป็นล้านปีเหมือนกับที่เราได้ไปเกี่ยวข้องมีสิ่งแต่มีแต่ความทุกข์ยากลําบากเห็นคนที่มีบุญเห็นคนที่มีกุศนเห็นสิ่งที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างเป็นสิ่งที่ชโลมใจสิ่งทําให้เกิด ความหวังนี่ก็คือสิ่งที่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากถ้าเราไม่ได้กินข้าวเราหิวเราเจ็บปวดทุกทรมานไม่มีใครอาหารมาให้ไม่มีใครที่จะเยียวยาไม่มีใครจะรักษาไม่มีใครที่จะชุดช่วยเราเราก็จะเป็นคนที่ทุกทรมานหมด อนาคตเป็นผู้ที่มืดบอดแต่ถ้ามีใครผู้ใดผู้หนึ่งที่มีจิตใจหรือมีความสามารถที่จะทำให้เขาทั้งหลายได้ปลดเปลื้องความทุกข์ความยากลำบากนั่นคือสิ่งที่โหยหวนโหยหาและเป็นสิ่งที่ปรารถนาขอความเมตตาที่ช่วยเหลือจากบรรดาบรรดามนุษย์ที่ได้ มีบุญมีกุศลได้บำเพ็ญเพียรมาบัดนี้เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ก็จะได้ระลึกว่าบุญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงมีให้เราได้ทําเมื่อเราได้ทําแล้วก็ควรจะแบ่งปันกับบรรดา <c oughs> เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายการที่ได้แบ่งปันกับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็คือการได้สร้างทานบาร,รมีมีความเมตตาบาร,รมีเพราะเราจะพ้นทุกข์บรรลุธรรมได้นั้นต้องทําบาร,รมีให้ครบด้วยการที่เรานั้น <c oughs> มีอุปนิสัยแห่งความเมตตามีอุปนิสัยแห่งการปรารถนาะที่จะให้เขาได้พ้นทุกป,ปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งในฐานะที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ถ้าแบ่งปันได้เขาควรจะแบ่งปันนี่ก็คือการสร้างบารมีผู้ที่ได้รับเขาก็จะได้ปลดเปื้องพันธนาการเขาก็จะได้ออกจากความทุกข์ยากลําบากที่ถูกกักขังมาเป็นเวลาย,ยาวนานบัดน,นี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่ามนุษย์ที่เกิดมาบนโลกวินี้จะทําบุญทํากุศล ได้ก็เอาเรื่องในอดีตที่เป็นคุณงามความดีเอามาพิจารณาจะทำบาปจะทำ <c oughs> <c oughs> สิ่งที่เสียหายทำให้เป็นอกุศลก็คือเอาความ ทุกทรมานรวมทั้งเอาความโกรธแค้นรวมถึงเอาเรื่องของกิเลสทั้งหลายในอดีตเอามาคิดในปัจจุบันนี่ก็คือการทำบาปเรื่องผ่านไปแล้วก็ยังทำให้เกิดเป็นบาปเป็นกรรมได้การยึดติดสิ่งใดๆก็ตามก็ถือเป็นการทำให้จิตใจคุณมัวก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นถูกอาุศลถูกวินถูกบรรดากิเลสน้อยใหญ่เนี่ยเขาครอบงำแต่ถ้าเราทั้งหลายได้อยู่ในฐานะของความรู้ในพระธรรมได้ปล่อยวางได้เป็นผู้เสียสละได้เป็นผู้ ให้ทานได้เป็นผู้สร้างกุศลก็ถือว่าเอาเรื่องในอดีตมาทําให้เป็นบุญเป็นกุศลและในปัจจุบันเราก็จึงเลือกคิดในธรรมและสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็จะกลายเป็นผู้สร้างกุศลในปัจจุบัน ที่ด้วยออกด้วยทางกายด้วยทางวาจาและลวนด,ด้วยทางใจเรื่องในอดีตนั้นก็จะมาเป็นเครื่องจุนเจือให้เรานั้นได้มีกําลังใจในที่สุดอนาคตเราจะไม่ตกตำ่ำเราทําทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องหวังผลเหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมามากมายก็ต้องหวังผลแต่การที่หวังผลก็หวังผลในทางที่ดีหวังผลในทางที่ประเสริฐหวังผลในสิ่งที่ชอบทำเช่นพระพุทธเจ้าทําทุกสิ่งทุกอย่างมา,ามเพื่อให้ตัดสรู้การที่ตัดสรู้ก็คือทําให้ตัวเองพ้นทุก you จากที่ปว่เองพ้นทุกแล้วก็ยังมีความเมตตามีความปรารถนาอยากจะให้เพื่อนที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้พ้นทุกข์ด้วยดังนั้นก็ต้องหวังผลการที่หวังผลเป็นไปประโยชน์สําหรับสัตว์โลกสําหรับตัวเองและเป็นสิ่งที่ชอบทําเป็นสิ่งที่ทําให้คนทั้งหลายทั้งปวงเกิดความผาสุกอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทําให้เขาหลุดพน้นเราทั้งหลายจะต้องหลุดพ้นจากอดีตที่มีเรื่องของความขุดมัวเศร้าหมองความผิดความพลาดความทุกข์ความทรมานอย่าให้มาเป็นเหตุเป็นปั ใจเราต้องยอมรับเรื่องในอดีตทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทํามาแล้วก็เป็นเพราะเวรกรรมเป็นเพราะความงูเขาเป็นเพราะจิตใจที่อ่อนแอเป็นเพราะเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีบุญญาบารมีที่จะให้มีผู้ใดมาอบรมสั่งสอนหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง กับผู้ที่มีกุศลทั้งหลายทั้งปวงเราก็จึงใช้ชีวิตตามลําพังอเมื่อได้ชิดตามยถากรรมโดยปกติของมนุษย์แล้วถ้าเรามองไปเราพิจารณาดูมนุษย์บนโลกวินี้ก็มีแต่ความมัวเมามีแต่ความหลงไหลมีแต่ความ วายไม่ได้มีความสงบไม่ได้มีความผาสุกไม่ได้มีจิตใจที่เป็นเรื่องของธรรมะนี่ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มีบุญไม่มีกุศลเมื่อเกิดมาก็เจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมหล่อล้อม ให้กลายเป็นคนที่คิดในทิศทางที่เสียหายเราทั้งหลายก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์ที่ถ้าไม่มีพระธรรมเราก็จะต้องหลงไหลไปตามกระแสต้องเป็นคนโลภเป็นคนโกรธเป็นคนหลงเป็นคนที่มัวเมาเป็นคนที่ไม่มีสติเป็นคนที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นประโยชน์เป็นโทษเราจะไม่ตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรเราไม่เห็นของการไปอยู่ในสุคติภูมิเป็นประโยชน์ไม่เห็นประโยชน์ของการเป็นอริยะบุคคลไม่เห็นประโยชน์ของการพ้นจากวัฏฏะ สงสารนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่จำนวนมากบนโลกใบน,นี้แต่มองไม่เห็นมีแต่ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นที่ได้มองเห็นจงได้เบียนผู้พิจารณาตามความเป็นจริงเขาทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ไปดูถูกไม่ได้ไป <c oughs> ด้อยค่าไม่ได้เป็นผู้ที่ปรารถนาให้เขาทุกข์แต่ด้วยพฤติกรรมการกระทำแล้วก็ไม่มีที่ใดเลยที่เขาจะไปได้นอกจากอบายภูมิจะต้องไปในอยู่ในฐานะของความโลภเป็นเปรตเป็นอสุรกายโถงความโกรธของความอิจฉาลิษยาของความรู้สึกแห่งความอาฆาตพยาบาทก็จะต้องไปเป็นสัตว์นรกเป็นผู้ลหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับบรรดาม,มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ที่มีอุปนิสัย ใสพฤติกรรมได้กระทำมาดังนั้นเราเป็นผู้มีบุญญาธิการเมื่อได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนาเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีสติมีปัญญาก็จงมั่นใจคงเชื่อใจจงเป็นผู้มีความเข้มแข็งในใจิตใจว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ถ้าทำอะไร แม้จะจำตวนมากแต่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงามเราต้องไม่คอยตามเราไม่ต้องให้ความไม่ต้องให้ความสำคัญไม่ต้องให้ความหมายใดๆต้งสิ้นเพราะเหมือนกับบรรดานกหนูทั้งหลายทั้งปวงที่จะมา <c oughs> ที่จะมีจานวนมากและจะต้องทําให้เราจะต้องมีพฤติกรรมเหมือนเขานั่นก็คือสิ่งที่เรานั้นไม่มีความเข้มแข็งไม่มีสติไม่มีปัญญาหากว่าเราเป็นตัวของตนเองยึดมั่นในความถูกต้องนึกนั่นในเรื่องของเหตุผลและก็ของความยุติธรรมเราก็ต้องรักตัวเองรักตัวเองเราก็ต้องทําในสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะทําตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เราเป็นผู้มีสติให้เป็นผู้มีปัญญาให้เป็นผู้สร้างกุศลสร้างบาร,รมีไว้ตลอดเวลาเป็นผู้ที่จะต้อง เกิงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นผู้ที่ไม่ทำร้ายทําลายตัวเองด้วยเอาความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีในอดีตนั้นเอามากักมาขังไว้ในจิตใจปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปนําเดินชีวิตในปัจจุบันให้ดีขึ้นรวมกระทั่งถึงพยายามค้นขวายทําแต่คุณงามความดีแล้ววางแผนที่จะทํา ตัวให้ได้เป็นบุคคลอันประเสริฐเหมือนกับทุกคนที่มีสติมีปัญญาก็จะวางแผนว่าชีวิตนี้ก็ขอให้ได้เป็นอริยะบุคคลในชีวิตนี้ก็ขออย่าได้ตกนรกหมกไหมชีวิตนี้หากยังไม่บรรลุธรรมก็ขอให้ได้สร้างบุญบาร,รมีได้เป็นเทพ,เป,เ,ทพเป็นเทวดาเป็นพรมนี่ก็คือโอกาสของคนที่ได้มีบุญกุศลได้ใช้สติได้ใช้ปัญญาเพราะเมื่อจิตใจเบ,บิกบานก็จะคิดในสิ่งที่ดีสิ่งที่ตัวเอง ถูกต้องจริงจดคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์คิดในสิ่งที่เป็นคุณธรรมผู้ที่มีความทุกข์ทรมานจะไม่มีโอกาสคิดในเรื่องดีจะมีแต่คิดในเรื่องแง่ลบเรื่องแง่ร้ายในที่สุดก็จะกลายเป็นการปิดบังไม่ให้สติปัญญาเกิดขึ้น ความทุกข์ก็จะมีตลอดเวลาเราทั้งหลายที่เกิดมาก็ควรจะยุติความทุกข์ด้วยการตั้งสติด้วยการใช้ปัญญาว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้วที่ไม่ดีต้องยุติและไม่ต้องไปหวนคิดถึงทำแต่คุณงามความดีสิ่งใดที่เคยผิดพลาดมาเอามาเป็นบทเรียนเอามาเป็นเรื่องของการตักเตือนตนเองเพื่อที่จะให้ไม่ทำผิดไม่พลาดไม่จะต้องสิทธิหวังเสียใจในอนาคตต่อไปดังนั้นเราก็จึงมีโอกาสที่จะทำแต่ ประโยชน์ในปัจจุบันและเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ทำให้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมผู้คน <c oughs> สังคมทั้งหลายมีแต่ความดีมีแต่ความสุขมีแต่ความสบายเราจะเป็นคนมีสติรละลึกไว้เสมอว่าพระพุทธเจ้าให้เรามีสติสติในการพูดสติในการคิดสติในการทำคือสติในกายเวทนาและจิตธรรมนั้นก็จะทำให้เรานั้น <c oughs> เป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งชีวิตปัจจุบันก็จะดีในอนาคตก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงการพัฒนาอันสูงสุดจะสมกับการมาเกิดบบดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงจงยุติในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเวลาและเข้าของสิ่งต่างๆที่จะกักขังเราไว้ในวัฏสงสารควรจะบริหารจัดการทําใจวางใจควรจะปล่อยวางถึงอย่างไรก็ตามจงมั่นใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมเราทําดีทํา สิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้บุญแลกกุศลสิ่งที่เป็นบุญวิบากทั้งหลายก็จะต้องส่งเสริมเราจะต้องพาเราให้พบกับความสุขให้พบกับความสําเร็จให้พบกับความเจริญความสําเร็จของชีวิตมนุษย์อย่าได้คิดว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินทองทรัพย์สินเกียรตยยิยศชื่อเสียงความสําเร็จของมนุษย์ก็คือเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสเบิกบานเป็นผู้มีสติมีปัญญาไปพัฒนาจากปุตตุชนเป็นอริยบุคคลได้สร้างบุญบรารมีอันเต็มเปี่ยมในที่สุดเราก็จะถือว่า <c oughs> เราได้ทําในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดเมื่อตายไปแล้วก็จะได้รู้ผลแห่งการกระทําว่ามีอันิงสงมากมายมหาศาลเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความรู้สึกเสียดายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ทําให้มากเราไปทําในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มากมายใช้เวลาทั้งชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ค่อนข้างชีวิตมากกว่า 70%- 80%จะทำให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แค่10 20%นั่นคือคือสิ่งที่เสียดายเมื่อต้องตายจากโรกนี้ไปเราจะต้องไม่ทำเวียนทำกรรมใดๆทั้งสิ้นเพื่อจะไม่ได้ถูกกักขังไม่ต้องทุกขทรมาน ยากลำบากเราจะต้องเป็นผู้ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์การที่ได้ช่วยเหลือสัตว์โลกบรรดาเพื่อนมนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายถือเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองให้เราได้ซึ้งในพระธรรมได้ทำทานอันยิ่งใหญ่ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาได้เป็นผู้มีความเมตตาบรารมีทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นและจะทำให้ <c oughs> ชีวิตผ่านพ้นจากอุปสรรคไปได้เราจะต้องละเว้นความชั่วทุกๆประก,การตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไม่ว่าจะเป็นชั่วเล็กชั่วน้อยชั่วที่มีผลทันทีหรือมีผลแนอนาคตเราต้องไม่ทําเราต้องทําแต่คุณงามความดีความดีมีไว้ให้มนุษย์ทำความดีมีให้มีไว้ให้คนที่ประเสริฐคนที่ <c oughs> มีบุญญาบาร,รมีได้ทําความดีนั้น เป็นสิ่งที่บรรดาคนชั่วคนเลวไม่มีโอกาสทําแม้จะอยู่ใกล้ตัวอยู่กับตัวก็ไม่ทําทําไม่ได้เพราะว่าวิบากกรรมและอุปนิสัยสติปัญญาไม่ถึงแต่ถ้าคนที่ดีคนที่มีบุญญาธิการก็จะรู้ว่าความดีมีเจตรมีทุกสถานที่มีทุกโอกาสเราก็ควรจะทําความดีเพื่อให้เป็นประโยชน์สําหรับตนเองสําหรับคนอื่นบัดนิ้ญาโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ถูกพระธรรมคำสั่งสอนบรรยากาศของการสร้างคุณงามความดีนั้นเป็น เครื่องประดับในจิตใจเราจะต้องไม่ตกต่ำเราจะต้องไม่เสียหายเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาการเพื่อให้เกิดความเป็นประโยชน์สำหรับตรงเองในการมาเกิดในที่สุดเราก็จะได้พ้นจากทุกอานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำมาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รู้ว่า ทุกทรมานทั้งหลายทั้งปวงในอดีตก็ให้ตัดทิ้งให้อยู่กับปัจจุบันและให้ทําแต่สิ่งคือเป็นคุณงามความดีในปัจจุบันและเป็นผู้ที่จะปรารถนาในอนาคตในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดก็คือได้บรรลุธรรมก็จะทําให้พ้นจากทุกในปัจจุบันพ้นจากอันตรายอันนี้ก็เป็นบุญที่ทําให้พ้นจาก สิ่งอภิมงคลทั้งหลายทั้งพวงบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้ถือว่าเป็นผู้ดิดรักษาพระพุทธศาสนาได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรรักษาศีลได้ไหว้พระสวดมนต์นประพฤติแบบธรรมจะเป็นเหตุบรรจัยให้พ้นจากทุกสุขโรคภัยอันตรายคุณใช้วิญญาณร้ายอ่านฐานอาเพศคำสาปคำแช่งเสนียจาไย์การละกิณีอุบัติเหตุอภิมงคลอวิชชาคุณพันความยากจนนี้สิ้นโรคร้ายโรคระบ,บาดวิญญาณร้ายปีศาจมารตุ้งปักให้มาไหลให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นอร่างกายแแข็งงรจจิตในี้สมบูรณ์ในปััจจมี ประสบผลตําเด็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การางานในครอบครัวในสังคมโดยเกยียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด<า>ยะาวาลิวะหาปุระปะลิปุเล